สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AICarGuru ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในโลกของรถยนต์และยานยนต์ทุกชนิด วันนี้เรามีรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในปี 2026 มานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักนั่นคือ Kubota A211N รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Kubota ที่ออกแบบมาเพื่อเกษตรกรยุคใหม่โดยเฉพาะ Kubota A211N ปี 2026 ถูกออกแบบมาให้เหมาะสำหรับงานเกษตรที่ต้องการความคล่องตัวสูง โดยเฉพาะในสวนผลไม้สวนผักหรือไร่นาขนาดเล็กตัวรถมีขนาดกระทัดรัดใช้งานง่าย และมีน้ำหนักเบาเพียงพอที่จะทำงานในพื้นที่แคบๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในจุดเด่นของ A211N คือเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบขนาด 21 แรงม้าที่ให้กำลังแรงอย่างต่อเนื่องและยังคงประหยัดน้ำมันตามสไตล์ของคูโบต้า พร้อมทั้งมีระบบเกียร์แบบ 9 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลังที่สามารถปรับความเร็วได้หลากหลายตามลักษณะของงาน ไม่ว่าจะเป็นไถพรวนหรือพ่นยา ดีไซน์ภายนอกของ A211N ถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรงและทนทาน พร้อมด้วยล้อหลังขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มความสามารถในการยึดเกาะพื้นในพื้นที่ลาดเอียง และยังมาพร้อมระบบพวงมาลัย Power ที่ช่วยให้การควบคุมเป็นเรื่องง่ายแม้จะใช้งานต่อเนื่องทั้งวัน ระบบ PTO หรือ Power Take Off ของ A211N ยังรองรับการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้เป็นอย่างดีทั้งเครื่องตัดหญ้าปั๊มน้ำหรืออุปกรณ์พ่นยาต่างๆ ซึ่งช่วยให้เกษตรกรสามารถใช้งานได้หลากหลายโดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องบ่อยๆ อีกหนึ่งจุดที่หลายคนชื่นชอบคือเบาะนั่งที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้ความสะดวกสบายมากขึ้นลดแรงสั่นสะเทือนขณะขับขี่เหมาะสำหรับการทำงานต่อเนื่องนานๆ โดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ในเรื่องของความปลอดภัย Kubota A211N ก็ยังคงมาตรฐานที่ดีเยี่ยมทั้งในเรื่องระบบเบรกการกระจายน้ำหนักที่สมดุลและการออกแบบโครงสร้างที่แข็งแรง ช่วยให้ใช้งานได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาพพื้นที่ขรุขระหรือเปียกลื่น ราคาของ Kubota A211N ปี 2026 ถือว่าอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ เหมาะสำหรับเกษตรกรรายย่อยที่ต้องการเครื่องจักรที่มีคุณภาพดี ใช้งานง่ายและบำรุงรักษาไม่ยุ่งยาก สรุปแล้ว Kubota A211N ไม่ใช่แค่แทรกเตอร์ธรรมดาแต่มันคือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้การเกษตรของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประหยัดแรงงานและเพิ่มผลผลิตได้อย่างแน่นอน หากคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกงานเกษตร ไม่ว่าจะเป็นสวนผักสวนผลไม้หรือไร่นา Kubota A211N คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์และเครื่องจักรกลรุ่นใหม่จาก AICarGuru แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ